สวัสดีค่ะ กิ่งอารียาค่ะ พรีเซนเตอร์ Miss AS และ Miss ASH นะคะ วันนี้ก็กิ่งก็จะมาบอกความหมายของคำว่าบล็อกและ burn นะคะ เพราะว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะเรากินอาหารเข้าไปเยอะมากๆเลย แล้วก็รวมไปถึงการกินอาหารที่ไม่ตรงต่อเวลานะคะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยพังนะคะ ซึ่งวิธีการบล็อกและ burn เนี่ยเป็นวิธีที่สำคัญกับเรามากๆเลยค่ะ การบล็อกนะคะหรือว่าการหยุดพลังงานส่วนเกินจากสารอาหารนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานเหลือสะสมเป็นไขมัน โดยเน้นไปที่การบล็อกแป้งน้ำตาล แล้วก็ไขมันส่วนเกินในอาหารนะคะ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าให้อดอาหารนะคะ หรือว่างดแป้งน้ำตาลหรือว่าไขมันไปเลย คนส่วนมากเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าการลดน้ำหนักด้วยการอดมื้ออาหารงดแป้งจะทำให้น้ำหนักลดเร็วในช่วงแรกนะคะ แต่คุณอาจจะขาดสารอาหารแล้วก็กลับมาอ้วนยิ่งกว่าเดิมได้ในภายหลัง การสร้างนิสัยบล็อกแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันส่วนเกินในอาหารเนี่ยทำได้โดยการที่คุณยังกินอาหารได้ครบทั้ง 3 มื้อ ครบ 5 หมู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เน้นแต่การจัดการสัดส่วนอาหาร ไม่กินแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันมากเกินไป ก็จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้ตั้งแต่ด่านแรกเลยค่ะ ส่วนการ burn นะคะ ก็คือการเร่งเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่แล้วตามส่วนต่างๆออกไปจากร่างกาย เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ การเผาผลาญในร่างกายก็จะน้อยลงทำให้ไขมันเนี่ยสะสมได้ง่ายขึ้น จึงจำเป็นที่จะต้องเร่งเผาผลาญไขมันค่ะ เห็นไหมคะว่าการบล็อกและ burn สำคัญขนาดไหน เพราะไม่ว่าเราจะกินเข้าไปตอนไหนนะคะ มันก็จะอยู่ในตัวคุณตลอด วิธีการบล็อกและ burn จึงเป็นวิธีที่สำคัญค่ะ